สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตธเนศ ทรัพย์มากมี อยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่หกทับสี่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อเล่นชื่อกันครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติส่วนตัวย่อๆให้ฟังกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มฟังกันเลย วันเดือนปีเกิด เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี และนี่คือภาพแรกเกิดของผมนะครับ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สามสามทับหนึ่งสองสาม ถนนศรีสุริยวงศ์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ผมเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวครับ พ่อชื่อนายสรัญกรทรัพย์มากมีอาชีพธุรกิจส่วนตัว แม่ชื่อนางพัชรนันท์ทรัพย์มากมีอาชีพรับราชการครูครับ ประวัติการศึกษาชั้นอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลสอง วัดช่องลม ชั้นอนุบาลสองถึงสาม โรงเรียนดรุณาราชบุรี และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนอนุบาลราชบุรีนั่นเอง และนี่คือภาพเพื่อนๆของผมครับ ในวัยเด็กผมชอบตีกลองมากๆเลยนะครับ กีฬาที่เล่นได้ครั้งแรกคือเปตองครับ และนี่คือภาพที่ผมเล่นเปตองครับ เหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวตกใจมากที่สุดในวัยเด็กก็คือวีรกรรมที่ผมตามแม่ที่นำนักเรียนไปแข่งขันโครงงานและผมแอบไปนั่งเล่นใต้โต๊ะที่มีผ้าคลุมจึงทำให้ทั้งครอบครัววุ่นวายกันยกใหญ่เลย เพราะตามตัวผมไม่เจอกันนั่นเองนะครับ และนี่คือวีรกรรมสุดแสบของผมนั่นครับ การให้ความร่วมมือกับโรงเรียน เช่น การถือป้ายและการร่วมขบวนกีฬาสีของโรงเรียนครับ ในช่วงที่โอกาสเหมาะสม ครอบครัวของเราจะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆครับ ในวันเกิดของผมทุกๆปี ครอบครัวจะฉลองวันเกิดร่วมกัน ซึ่งทำให้ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับ น่ารักใช่ไหม กิจกรรมที่ครอบครัวของเราทำด้วยกันแล้วรู้สึกอิ่มบุญ คือการทำบุญตักบาตรและการล้างห้องน้ำวัดครับ เคยทำปะล่ะ อาหารที่ชอบคือข้าวไข่เจียวครับ แต่ที่อร่อยที่สุดคือข้าวไข่เจียวหมูสับครับ สีที่ชอบคือสีฟ้าครับ ของเล่นที่ชอบคือหุ่นการ์ตูนต่างๆครับ และนี่คือของสะสมของผมครับ เป็นไงเยอะปะล่ะ วิชาที่ชอบเรียนคือวิชาภาษาไทยครับ เป็นวิชาที่ผมตอบไม่หยุดเลยนะครับทำได้เปล่า ในอนาคตผมอยากเป็นทหารครับ ความภาคภูมิใจของผมในตอนนี้ก็คือการเรียนออนไลน์ในชั้นป .หก ซึ่งผมตั้งใจเรียนมาก จึงทำให้ได้รับคำชมจากคุณครูบ่อยๆครับ รับคำชมจากคุณครูกันหรือยัง คติประจำใจของผมก็คือ มีเงินเป็นร้อยล้านก็ซื้อความสุขไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ